Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพูดเกี่ยวกับสินเชื่อเกี่ยวของธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินเปิดตัวสินเชื่อเพื่อคุณนะครับให้กู้ 30,000 ไม่ต้องใช้หลักประกันเช็คคุณสมบัติได้นะครับ วันที่ 16 พฤษภาคม 65 รายงานข่าวจากธนาคารออมสินระบุว่า ธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อเพื่อคุณเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินในการดำรงชีพนะครับ ฟื้นฟูอาชีพหลังสถานการณ์โควิด -19 วงเงินสูงสุด 30,000 บาทอัตราดอกเบี้ย 1.2% ต่อเดือนหรือร้อยละ 15 ต่อปีนะครับ ทั้งนี้ไม่ต้องใช้หลักประกันและชำระหนี้นาน 2 ปีโดยสามารถขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ 31 วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565 นะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อเพื่อคุณออมสินดังนี้นะครับ มีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 60 ปี ยกเว้นเป็นลูกค้าเดิมของธนาคารนะครับ ยกเว้นเป็นลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐที่ธนาคารคัดเลือก กรณีผู้ประกอบอาชีพอิสระเมื่อรวมอายุ ผู้กู้กับระยะชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 70 ปีนะครับ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสินนะครับ เป็นลูกค้าเป้าหมายตามที่ธนาคารกำหนดจำแนกเป็น 2 กลุ่มดังนี้ ลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อตามนโยบายของรัฐที่ธนาคารคัดเลือกตามเกณฑ์ที่กำหนดโดยต้องมี ประวัติการชำระดีนะครับ ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 12 งวดและไม่มีหนี้ค้างชำระหรือชำระหนี้ปิดบัญชีแล้วนะครับ เป็นลูกค้าเดิมหรือลูกค้าใหม่ที่มีรายได้ประจำนะครับทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสินนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อออมสินนะครับที่เรากล่าวไปเบื้องต้นก็คือ อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับ แล้วก็ หากใครสนใจนะครับก็เข้าไปที่ เว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้นะครับสำหรับสินเชื่อเพื่อคุณนะครับ หรือโหลดแอปของธนาคารออมสินมาได้นะครับหรือ MyMo นะครับ แต่ว่าถ้าอยากสมัครจริงๆก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของธนาคารออมสินได้เลยสำหรับ สินเชื่อเพื่อคุณนะครับ ให้กู้ 30,000 บาทดอก ร้อยละ 15 ต่อปีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ ใครที่สนใจดอกเบี้ยถูกๆนะครับหรือดอกเบี้ย 1.25% ต่อ เดือนนะครับ โอเคนะครับหากใครสนใจก็เข้าที่เว็บไซต์ได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นเว็บไซต์ให้แล้วกันนะครับในท้ายคลิปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ